คันนี้ คันนี้น่าจะไปไหนเนาะ ไปภูเก็ตครับผมรถภูเก็ต ครับ ครับ ดูที่เขาไปไหนกันไปภูเก็ตแน่นอนเลย มาเดินดูด้วยกันครับบรรยากาศในบขสวันนี้ครับผมไปไหนภูเก็ต อุบลศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์โคราชสระบุรีพระรามสองเพชรบุรีหัวหินประจวบชุมพรสุราษฎร์ภูเก็ตครับผม บรรยากาศการเดินทางนะฮะในบขสสุรินทร์ ไปไหนพี่ ไปไหนนะ อุบลเมื่อวานออกมาจากภูเก็ตกี่โมงเนี่ย
บ่ายโมง
บ่ายโมงมาถึงสุรินทร์เที่ยง อีกแล้วครับผมข้ามเกาะข้ามวันข้ามภาคจากภาคใต้มาสู่ภาคกลางและภาคอีสานครับผม มาจากภูเก็ตบ่ายโมงมาถึงสุรินทร์เที่ยงครับวันนี้ครับบรรยากาศการเดินทางนะภูเก็ตสุราษฎร์ชุมพรประจวบหัวหินเพชรบุรีพระรามสองสระบุรีโคราชสระบุรี โคราชบุรีรัมย์สุรินทร์สุรินทร์เที่ยงครับผมศรีสะเกษ มาจากเกาะนมมาจากเกาะแล้วเนี่ยมาจาก นักฟุตบอลวะเนี่ย นักฟุตบอลทีมไหน
ตะเกียนวิทยา
โคกกระเทียม โคกกระเทียม
หินพูนหินพูนครับสี่หินพูน
อ๋อ เอฟ ซี เนาะมาแล้ววันนั้นเจออยู่เนี่ยเด็ก ไปเที่ยวทะเลมากันไปเที่ยวทะเลมาแล้วนักฟุตบอลมาแล้วกลับมาแล้วกลับไปถึงบ้านปลอดภัยแล้ว วันนั้นเห็นไปเที่ยวนะไปเที่ยวทะเลนักฟุตบอลกัน เอฟ ซี เอฟ ซี นักฟุตบอลนะเนี่ย ผลอย่างนี้คือนักฟุตบอลนะครับผมบรรยากาศการเดินทางเนาะ บรรยากาศไปเที่ยวทะเลมานักฟุตบอลไปเที่ยวทะเลมามาแล้วหนุ่มหล่อมาแล้ว รอเลยไปเที่ยวทะเลกี่วันเนี่ย เที่ยวอาทิตย์หนึ่งอ่ะหนุ่มไปเที่ยวทะเลกันอ่ะ นักฟุตบอล บรรยากาศเดินทางครับผมชินเกียรติออกมาจากบ่ายโมงเนาะบ่ายโมงจาก เมื่อวานวันที่หนึ่งเนาะวันที่หนึ่งมาถึงวัดสุรินทร์วันที่สอง เที่ยงครับผมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม ออกมาจากวันที่หนึ่งฮะวันที่หนึ่ง ภูเก็ตว้าวแล้วผมว้าวผมน้องๆวันนั้นเจอนั่งรถคันนี้เราไปแล้วนั่งรถนี้กลับ นั่งรถภูเก็ตเนาะข้ามเกาะข้ามภาคภาคใต้ภาคกลางมาภาคอีสานครับผมรัฐ bus station อุบลอันนี้สุรินทร์เที่ยงผมเมื่อวานออกจากภูเก็ตมาที่มาบ่ายโมงมาถึงมาถึงสุรินทร์วันนี้วันที่สองเที่ยงครับผม ว้าว ว้าวมาก